สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีนะครับทุกคน เราเพิ่งมาถึงเนาะ สวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับก่อน ครับอยู่ไหนลูกตอนนี้อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน
อยู่ที่
เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีพูดสิ ไหนเชียงใหม่ ไหน รถแดง ไง นี่คือรถแดง รถสีแดง ของแม่ไก่สีแดงหรือเปล่า รถสีแดงของแม่ไก่สีแดงหรือเปล่า นี่
ร้อนเนี่ยแม่อย่าง
ว้าว
ร้อนมาก
ถ้าอยากขี่รถสีแดงไหม
มา
มาขี่เหรอ
โอ้ปลาคาร์ฟ
ไหน
ไม่ต่ออยู่ตรงนี้เลย
ว้าวเรามาถึงแล้วนะครับทุกคนที่นี่คือเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี แต่ว่าแถวยาวมากเลยนะวันนี้ ดูสิทุกคน คนเยอะมากเลย นี่ครับตอนนี้ก็ถ้าเทรลอย่างเดียวก็50 บาทนะทุกคน เรากำลังรออยู่ ดูอะไรกัน ไปแล้ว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 มานี่มานี่ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่แล้วนะ มาถึงข้างในแล้วทุกคน เรากำลังเดินเข้าไป มีอะไรอยู่ข้างในนะ อะไรอยู่ข้างในนะ โอ้ อาการเราไปดูสิ ว้าว พี่เสืออยู่นี่ลูกพี่เสืออยู่นี่ เสืออยู่นี่ไงลูกเห็นไหม เสือดาว ก็เป็นเสือดาว เราไปดูเสือตัวเล็กนะทุกคนไปดูเสือตัวเล็กไปดูเสือตัวเล็กลูกปะ ไปดูเสือตัวเล็ก ลูกเสือลูกเสืออยู่นี่ อยู่ไหมนี่ไงลูกเสือตัวใหญ่แล้วกาก้า
โอ้ตัวใหญ่แล้วนี่
กินนมแล้วตัวใหญ่เลย
มาดูเสือนะทุกคนนี่ไงเสืออยู่ตรงนี้นะ
มีรถให้เล่นด้วย
ว้าวเสือทำอะไรลูก เสือเดินไปแล้ว เดินไปแล้วพี่อา เสือเดินไปแล้วก็เสือเดินไปนู่นแล้วไง โอ้ย ถ้าดูเสือดูสิ เสือทำอะไรอ่ะ เสือทำอะไร เสือทำอะไร ฮะ เสืออยู่หลังต้นไม้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ไปดูเสือตัวใหญ่ ไปดูเสือตัวใหญ่ไป ไปดูเสือตัวใหญ่กัน เสือตัวใหญ่อยู่ไหนนะ เสือตัวใหญ่อยู่ไหนนะ ไม่มี เจอไหม ไม่เห็นมีเลย ไหนดูซิ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ไม่อยู่เลย ไม่เห็นอยู่เลย แล้วเสือไปอยู่ที่ไหนเอ่ยไปดูเสือไปดูวิ่งวิ่งวิ่งแล้ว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  ไหนเสืออยู่ไหนนะ ว้าวเสือนอนหลับอยู่นี่ไงเสือนอนหลับขี้เกียจอยู่นี่ เสือนอนหลับขี้เกียจอยู่นี่ไง ว้าวทุกคนดูแล้ว
อันนี้ที่เรามาดูอ่ะ
ว้าวหุ้ย
มันร้องไหม
เสือร้องอ่ะ
เสียงโตป่ะ
โอ้สิงโตเปล่า กล้าไปดูสิงโตสิไปดูแล้วไปดูกับนี่ไปดูกับองค์แล้วองค์ไปดูสิงโตแล้วไปดูสิ โอ้อยู่นี่ไงสิงโต สิงโตยักษ์ สิงโตยักษ์ ดู ว้าว สิงโตยักษ์ มาแล้วสิงโตมาแล้ว อุ้ย สิงโตมาแล้ว ว้าวกาก้าสิงโตมาแล้วลูก เห็นไหม อุ้ย สิงโตตัวใหญ่ สิงโตตัวใหญ่ลูก สิงโตดูสิงโตก่อนดูสิงโตนี่ก่อน ดูสิ สิงโต ว้าวข้างในก็มีนะสิงโตอ่ะไปดูไหม มาดูนี่เราสิงโตข้างใน มาดูสิงโตข้างในแล้ว นี่ไงนอนหลับอยู่นี่ไง อุ้ย เจ้าสิงโต ไหนก็กล้าเห็นเจ้าสิงโตไหม อยู่ไหนครับอยู่ไหน สิงโตทำอะไรเนี่ย สิงโตทำอะไรครับ ไปดูสิ ไปดูเสืออ้วนไปดูเสืออ้วนแล้วไปดูเสืออ้วนไปดูเสืออ้วนแล้วเสืออ้วนอยู่ไหนนะเสืออ้วนอยู่ไหน ไปดูสิ ไปดูเสืออ้วนสิ ว้าวเสืออยู่นี่ เป็นสิงโตสีขาวนะทุกคน นี่
เอามาข้ามจากมาปล่อย
ใช่มันเป็นสิงโตสีขาวลูก
มันเดินมาคนเดียวอ่ะเดินมาเข้าไปอ่ะกระโดดลงน้ำอันนี้
ดูมือสิดูแขนสิงโตใหญ่มากดูพี่อาร์ดูสิแขนสิงโตใหญ่มากเลย ดู ฮะ หรอสู้กับจระเข้เหรอ ดูว้าวดูแขนสิใหญ่มาก ดูแขนสิใหญ่มากเลยมีกล้ามเป็นมัดเป็นมัดเลยแหละ นายไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไป เดี๋ยวเสือกัดนะแล้วก็กลัวเสือกัดไหม ไปเราไปดูเสือตัวเล็กดีกว่า เราไปดูเสือตัวเล็กๆไปดูเสือตัวเล็กๆตอนนี้เป็นตัวเสือตัวใหญ่แล้ว
จะไม่เล่นกันแล้ว
เสือตัวเล็กตัวใหญ่แล้วเหรอ ไปดูเสือนอนหลับเร็ว ว้าวเสือนอนหลับ ไปดูเสือนอนหลับแล้ว อยู่นู่นอยู่นู่น ไปดูเสืออ้วนไปดูเสืออ้วนพี่เอวากันอยู่นี่ไงพี่เอวานอนหลับอยู่เนี่ยเห็นไหม ไปดูซิ นี่ไง นี่ไงนอนหลับอยู่เนี่ยเห็นไหมพี่เอวานอนหลับอยู่ ว้าว นอนหลับอยู่เสือนอนหลับลูก กล้าไปดูใกล้ๆไหมลูกไปดูเสือพี่เสือไปดูเสือตัวเล็ก ว้าวพี่เอวานอนหลับอยู่นู่นไง ไปดูซิไปดูซิ ไปดูเสือตัวเล็กเสือตัวเล็กอยู่ไหนนะนี่ไงเสือตัวเล็กอยู่นี่ บอกเสือตัวเล็กมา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  มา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  ว้าวเสือตัวไม่เล็กแล้วนะตัวใหญ่แล้วนะลูกเห็นไหม เสือทำอะไรอ่ะ ฮะ ขี่รถเหรอ เสือจะขี่รถไหมเนี่ย คิดว่าเสือจะขี่รถมาแล้วกาก้าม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 า โอ้เสือไม่มีอะไรทำเสือเหงาแน่ๆเลย ดูสิดูสิ ดูสิกำลังเลียขนน่ะ แล้วก็ไปต่อเหรอก็ไปดูอะไร
วันนั้นมายังเป็นเบบีอยู่เลย ตอนนี้โตแล้ว
ใช่ เสือไม่เล่นกับกาก้าหรือเปล่านะ ดูสิ ว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยดูสิ ว้าว มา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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมองซ้ายแล้ว มองซ้ายมองขวาแล้วลูก เสือมองซ้ายมองขวาแล้ว ว้าวไปดูเสือเสือตัวนู้นยังไม่นอนกาก้ามาดูนี่แล้วกาก้า กาก้ามาดูเสือตัวนี้แล้ว ว้าวเสือตัวนี้ยังไม่นอนเลย ว้าว กาก้ามาดูเสือตัวนี้กาก้า กาก้าเสือตัวนี้ยังไม่นอนเลยดู ดู อุ้ย เสือไง ใช่มันน่าจะท้องอ่ะดูท้องมันนี่
เหมือนพ่อลูกเลยอ่ะ
เสือดำด้วย
ใช่เสือดำเสือดาว เธอเห็นลายไหมเป็นเสือดาวอ่ะ
ดาวดำเหรอ
แต่ว่าขนมันจะเป็นสีดำ
จากัวเหรอ
มันคือเสือดาวแต่ว่าคือด้วย เขาเรียกอะไรนะเม็ดสีของมันอ่ะแทนที่จะเป็นเสือลายลายเหมือนเสือปกติใช่ไหมมันผิดปกติเป็นสีดำไง เขาเลยเรียกมันว่าสีเสือดำ แต่มันคือเสือดาวอ่ะเห็นไหมยังเห็นรอยเนาะ เนี่ย
เสือเปรมชัย
มันอาจจะมีเนี่ยลูกมันออกจากมาอยากจะอันอ่ะ ไป ว้าว
อันนี้ตัวเตกูแดง
ตัว เตกูสีแดง
กินอะไรก็ไม่ได้
ก็ดูหงซี่หงอยู่ที่นู่นน่ะอยู่ไกลๆอ่ะ
เล่นน้ำเลยนะ
ปากตาก็มีที่ดาตันเนี่ยเฮ้ยที่ดาตันน่ะ
ใช่แต่วันนี้เต่าไม่เห็นน่ะไม่รู้อยู่ที่ไหนเต่าอ่ะ
เต่าน่าจะ
โอ้ลิงอะไรเนี่ย
เยอะมาก
ลิงอะไรเนี่ย ลิงกระรอก
นิดเดียวอะ
ว้าวก็มันกระรอกเหรอ มันอยู่แถวไหนเนี่ย มันเกิดในที่โคลัมเบีย ประเทศเปรู แล้วก็บราซิล ดูสิ ว้าว ว้าวลิงกระรอกเฮ้ยมาแล้วกาก้ามาแล้วตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้ว
นี่ตัวมานี่แล้วนี่
กล้าดูมาแล้วเนี่ยอุ้ยกระโดดไหม
ปากดำด้วยนะ
เฮ้ยคันด้วย
ปากดำดำ
ลิงมันคัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาแล้วกาก้า ตัว
ไปวิ่งแล้ววิ่งแล้วกาก้าวิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อีเห็น
ว้าวอีเห็น อีเห็นเครือ อีเห็นเครือนอนหลับอยู่ในนั้นไง ทำไมอีเห็นชอบนอนหลับนั้นเนี่ย ไปดูแมงที่มันยังไม่หลับดีกว่า
อันนี้น่าจะที่จะไปโก
ใจ สมเสร็จทุกที่ นี่ไงมันคือสมเสร็จ สมเสร็จสมเสร็จ สมเสร็จ มาพี่ยามาทางนี้ลูกพี่ยามาทางนี้ ว้าวมันคือสมเสร็จลูก มันคือสมเสร็จ
เหมือนหมูไหม
ว้าว อ๋อ
เนี่ย ยาว
องให้มันเดินเลย มันเดินได้อยู่
นี่จะมาเห็นอ่ะ มันมองมาเห็น แม่นี่เป็นมองมาเห็นจนอ่ะ
หนีแล้วหนีแล้ว หมูเด้งหรือเปล่า หมูเด้งหรือเปล่าไปดูซิ มาหมูเด้ง
น้ำหมูเด้ง
ใช่
มา
วันนี้อยู่ไหนนะ หลับหรือเปล่านะ โอ้อยู่ใต
นู่น้ไง
สะพาน อยู่นู่นไง มีตัวเดียวเนี่ย แห่งตัวอยู่ปุ่นกัน ไปดูซิ ไปดูซิ แล้วไปดูฮิปโปสิลูก
ว้าว
สมาคมมังงีมาแล้ว
ว้าว ขยับไปเต็ม ไอ้มันยืนนี่กะ
กาก้ากาก้ารู้จักนกเงือกไหมลูก นกเงือก ปะเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปดูนกเงือกหรือว่านก ฮอมบิล นกเงือกจะมีขอนอยู่บนหัว เราเรียกมันว่านกเงือก นกเงือกมีหลายสายพันธุ์เลยนะ นกเงือกมีหลายสายพันธุ์นะ
ดูแมงนี่ไง
เราไปดูนะ
นี่อันนี้ตลกมากเลย
อุ้ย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  กล้าเห็นไหม เขาเรียกมันว่า ดูวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาแล้ว
ดูโอ้โห
ว้าวว้าวว้าว
เอ้ยเลยดู อันนี้ที่ในนั่นแหละในอะไรนะ
มาดากัสการ์
เออ
หรือว่า
อะไร to move to move it
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่งแล้ว
เฮ้ยไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งหนีแล้วดูดิดูดิดูดิโอ้ย
วิ่งแล้ว
ไปเลย
ตลกจังเลย
กล้าดูนี่ กล้ามาดูเนี่ยนกเงือกลูก นกเงือก Hornbill อ๋อนี่คือนกกาหาง Great Hornbill อยู่นู่นไงเก็บคออยู่นั่นไง นกเงือกลูกเขาเรียกว่านกเงือก นกเงือกนี่ไงอันนี้นกอะไร นกพิราบหงอนวิกตอเรียนี่ไง เห็นไหม นกพิราบหงอนวิกตอเรีย เป็นนกแห่ง ออสเตรเลียนะลูก เป็นนกออสเตรเลีย ไหนไปดูซิที่นี่ก็มีนะ นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
มันเหมือนเนี่ยอะไรนะ
ไหนดูซินางอายเหรอ
ในอะไรนะ
เดี๋ยวไปดูนะนี่คือคาบิบาร่าคาบิบาร่าเป็นเพื่อนกับ จระเข้ด้วยนะเป็นเพื่อนกับฮิปโป
คาปิบาร่า หมู
คาบิบาร่าเป็นเพื่
คาปิบาร่า
อนกับ จระเข้แล้วก็เป็นเพื่อนกับ ฮิปโป
ก่อนเอามาเลี้ยง
เห็นไหม คาบิบาร่าเป็นหนูที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ใช่ แล้วก็คาบิบาร่าชอบโดนอนาคอนดายักษ์กินเลย
อะไร
มันคือคาบิบาร่าคาบิบาร่าเล่นน้ำด้วยเห็นไหมอะไรครับ
มันมีบันไดเดินให้
ใช่ให้คาบิบาร่ากระโดดเล่นไงเห็นไหมคาบิบาร่ากินอะไรเนี่ย สงสัยต้องกำลังกินหญ้าหรือเปล่าหญ้าเนเปียหรือเปล่านะ
ไม่ใช่
ไม่กินอะไรอ่ะ
เขาฝาดต้น ทุกก็เอามาให้
โหรอแล้วใครเอามาให้นะเนี่ย ว้าวดูคาปิบาร่าสิกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลย
อันนี้ทำบันได ด้วย
หรอ
อันนี้ทำบันได
ว้าวมีบันไดด้วยเนาะ
ไปเลยไป
โอ้โหมืด ไหน ไหนเอ่ยนกชาปีไหนจะสีฟ้านะทุกคน ว้าวอันนี้น่าจะเป็นนกพิราบหงอนวิกตอเรียเนี่ยนกพิราบหงอนวิกตอเรีย ไหน ไหน โอ้ใช่แล้วนี่คือนกชาปีไหน ส่วนข้างล่างนี่เป็นนกพิราบหงอนวิกตอเรียหงอนยาวๆอย่างนี้ไงลูก เห็นไหมนกชาปีไหน ว้าวไปดูปลาซิมีปลานิลด้วยนะ
นกชาปีไหน
แล้วก็ไปดูปลาด้วยลูกไปดูปลานะมีปลานิลด้วย แล้วก็อยู่เกาะอยู่บนต้นไม้นี่ไง เห็นไหม ว้าว มีปลาคาร์ฟตัวหนึ่ง แล้วก็เป็ดมันดารินไปไหนนะวันนี้ไม่เห็นเลย
มามีอุ้มมามีอุ้ม
ว้าวนี่ไง นกชาปีไหนนอนหลับแล้วมั้ง นอนหลับหมดแล้วมั้ง มาแล้ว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  มันมีปลาคาร์ฟกับปลานิลลูกปลาคาร์ฟสีแดง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนกบินนกบินนกบิน
โอ้ยนกบินนกบินนกบินว้าวมันบินขึ้นไปข้างบนน่ะ โอ้ เนี่ยเป็ดมันดารินอยู่ไหนนะ เป็ดมันดารินที่เป็นสีเป็นสีอ่ะนู่นไงนู่นไงเป็ดมันดารินเห็นไหมที่มันกำลังเขี่ยเขี่ยเขี่ยหัวอยู่นะเห็นไหม เห็นไหม เป็ดแมนดาริน สวยไหมนุ่นเป็ดจะว่ายน้ำแล้วนะ เป็ดจะว่ายน้ำแล้วมั้ง ดูสิก้าเป็ดจะว่ายน้ำแน่ๆเลย
ว่าอะไร
อันนี้ปลาคาร์ฟ
บ้านเธอคาบเบล
ว้าวบ้านนก อันนั้นนกพิราบหงอนวิกตอเรียลูก มันดูนี่แล้ว โอ้โหนกกินอะไรนะ นกกินข้าวโพด มะละกอกินผัก แล้วก็กินแครอทด้วย ไปแล้วไปดูแมงอย่างอื่นดีกว่า ฮะ ไปดู แมงอะไรนะ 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 ว้าว ดูสิ อันนั้นนกอะไรอ่ะ อันนั้นก็นกฟลามิงโก้ อุ้ยร้องแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ไหน ไหนว้าวอยู่นี่ไง แล้วก็เห็นนกฟลามิงโก้ไหม นกฟลามิงโก้กินปลาหรือเปล่ากินลูกปลาหรือเปล่า ใช่ น่าจะใช่แล้วนะนกฟลามิงโก้กำลังกินปลาอยู่แน่ๆเลยดูสิดูปากสิจบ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 อย่างนี้เลย ว้าว ไปฝนตกแล้วทุกคน เราไปกันเถอะ อ๋อเราดูสมเสร็จก่อนเราดูสมเสร็จยักษ์ก่อน มันคือสมเสร็จยักษ์อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะอยู่ข้างล่างไง เนี่ยข้างล่างเนี่ย เนี่ยอุ้ยยักษ์อุ้ยสมเสร็จยักษ์เห็นแต่ตัวมันนี่ไง เนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่ยักษ์เลย ใช่ เราเรียกมันว่าสมเสร็จลูก อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงสมเสร็จยักษ์ นู่นไงนอนอยู่นู่นไงสมเสร็จยักษ์ นี่ไง เห็นไหม
อะไร
สมเสร็จ ว้าว ส่วนนั่นคือนกฟลามิงโก้นกฟลามิงโก้ไม่บินไปไหนเลยเหรอเนี่ย
อะไร
ดูสิ นกฟลามิงโก้ บ๊ายบายนกฟลามิงโก้ก่อน
ไป
บ๊ายบายอีกทีบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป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 
บ๊ายบายนกฟลามิงโก้
ผมกลัวจระเข้นะ
ไปต่อไปเราจะไปดูจระเข้ จระเข้
โดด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  อะไร
จระเข้อยู่นี่ไงจระเข้อันนี้ตัดโขนหรือเปล่า ดูชี่ ดู จระเข้
ตกลงไปนี่เป็นอาหารไปเลยนะ
หรือว่ามันคือตะโขนนะ
ไป
ไหนลองดูซิ ว้าวนี่จระเข้ ว้าวเสือ <laughs> นี่เสือ ดูเสือ
ไปไป
ไปไหน ดูจระเข้หรือว่าดูเสือ ก็อยากดูอะไรลูก ก็อยากดูเสือ
ไปไป
ไปดูอะไรไปดูอะไรครับ ก็อยากดูอะไร ก็อยากเดินเหรอ เดินไม่เห็นนะลูก เดี๋ยวไปดูเต่ายักษ์ดีกว่า เดี๋ยวไปดูเต่ายักษ์ ดูเสืออยู่นู่น ดู เฮ้ยหงส์กำลังถูถูถูตัวอยู่นู่นไงสวยไหม สวย นี่คือหงส์สีดำก็ดูหงส์สีดำสิ นี่ นี่อุ้ยหงส์กำลังฟักไข่อยู่ หงส์ตัวนี้ต้องเป็นแม่หงส์แน่ๆเลย แล้วก็กำลังฟักไข่แน่ๆเลย นี่ไงแล้วมีปลาด้วยอันนั้นลูกหงส์หรือเปล่า นี่หงส์ตัวนี้กำลังฟักไข่
ปลา
ใช่มีปลาลอยคอเลยอันนั้นหงส์สีขาว มันเป็นหงส์ตัวสีขาว
อ๋อเจออะไร
หงส์กินปลากินผัก หงส์กำลังกินผักเห็นไหม หงส์กำลังกินผัก ไป เราไปกันเถอะ เราไปหาองค์กันเถอะ
เจออะไร
ฮะ
เจออะไร
ไปดูแมง ไปดูแมงแมงอะไรนะ แมงมันชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
แม่
อ๋อ มันคือกิ้งก่ายักษ์
อะไร
กิ้งก่ายักษ์ มันคือกิ้งก่ายักษ์ นี่ไง กิ้งก่าสีส้ม เห็นไหม มันคือกิ้งก่าสีส้ม กิ้งก่าสีแดง ไหนไปดูซิ อะไรอยู่บนเกาะนะ
น็อต
นกเหรอ อาจจะไม่ใช่นกก็ได้นะ แต่มันคือ ชรูมนี่ไง มันคืออะไรเนี่ย ว้าวกระโดดกระโดดด้วย
แมว
แมว ไม่ใช่มั้ง
ใช่แมวลูก
มันคือแมงอะไร ไม่ใช่พ่อพูดไปเรื่อยมันคือ
ใช่
ลีเมอร์ มันคือลีเมอร์ลูก ว้าว
อะไร
เออ อันนี้เหรอ ลีเมอร์เนี่ยนะ I like a move อ้าวได้เสือไหนขอดูเสือหน่อย
กินเยอะๆกินเยอะๆจะได้โตไวๆออกมือออก
อ๋อ โอเค เสือเหรอขอดูเสือหน่อยเด็กๆขอดูเสือหน่อย
นี่
ว้า
เสียตัวไหน
ว
โนอานั่งหน้ากัน
ตอนนี้นะครับเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราก็ไปดูเสือไปดูหลายอย่างเนาะแล้วก็จะกลับบ้านแล้วเจอกันที่เชียงรายแล้วก็ติดตาม คลิปของเราได้นะครับเรากำลัง เพิ่งเริ่มต้นช่องของเราได้ไม่นานนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผม
โนอาบ๊ายบายก่อนเร็
ครับผม
ว see you
ครับบ๊ายบา
กาก้าบ๊ายบายก่อน
ย บ๊ายบาย
กดติดตามกำลังใจเด็กๆด้วยนะคะ